ณ วัดพระธรรมกายโทชิหงิ ประเทศญี่ปุ่น นำโดยพระมหาพงศักดิ์ ฐานิโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโทชิหงิ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้ร่วมกันจัดงานตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และวันแม่แห่งชาติ รวมทั้งเป็นการตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการประถมอุปสมบท สมโภชอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ ประเทศญี่ปุ่น บูชาธรรมเนื่องในอายุวัฒนมงคล 80 ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยได้รับความเมตตาจากพระวิเทศธรรมาภรณ์ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซีย และแอฟริกาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะพระสังฆาธิการ พระธรรมทูต พระภิกษุสามเณร ในโครงการปฐมอุปสมบท สมโภชอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ บูชาธรรมอายุวัฒนมงคล 80 ปี หลวงพ่อธัมมชโย กว่า 100 รูป มาเป็นเนื้อนาบุญ และได้รับเกียรติจากคุณไพศาล ทวีชัยถาวร พร้อมด้วยคุณสวนี หิรัญยศิริ เป็นประธานบุญพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับความกตัญญูและความสำคัญของบทบาทของแม่ในครอบครัว เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและชุมชน สำหรับการตักบาตรพระในครั้งนี้นับเป็นประเพณีอันดีงามที่เราชาวพุทธควรรักษาและถ่ายทอดแก่ชนรุ่นหลัง เพราะเป็นการแสดงความเคารพและสรรเสริญพระคุณของพระภิกษุสามเณรผู้เป็นบุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สืบทอดพระธรรมคำสอนให้เราชาวพุทธได้เรียนรู้และปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องดีงาม ทั้งยังเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้ยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวญี่ปุ่น มาร่วมงานตักบาตรอย่างคับคั่ง นับเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและความศรัทธาให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกคนอีกด้วยค่ะ